อิดเป็นอะไร ชูป้ายหาเสียงไม่นะอิดไม่นะ
สุขด้วยกัน
อิดตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยทำไมมันพังอย่างเงี้ย
อินไม่รู้อ่ะ
เราเดินไปข้างหน้าก่อนไหม
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
อะไรเหรออิด
มันดูน่าสนใจ
อิดเป็นอะไร อิดทำไมอิดหน้าแบบนั้นอิดออกไปนะอิดอิด
เอามา ไอจะต้องโดดเข้าไป
อิดอย่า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 นะอิดตายซะตายซะอิดตายซะ
เฮ้ย เราจะเข้าไปในนั้น
อย่าอิดพี่รู้อิดกลับมาสิกลับมาอิด กลับมา ตอนนี้เราต้องลุมตีอิดอิดไปตายแล้วเกิดไปไม่นะอิด ตอนนี้เราต้องฆ่าอิดนะอิดอิดออกไปเลยออกไปออกไปอิด เจ้าอิด อิดออกไปไอ้ผมโดนจับผมโดนจับอิดเรียบร้อยอิดตายแล้วนะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมพอทุกคนเหยียบแสงสีขาวถึงแล้วใครมาถือป้ายหาเสียงกันเนี่ย เดี๋ยวเราไปก่อนทำไมมันพื้นดินสั่นขนาดนี้โอ้ไม่นะพื้นดินสั่น
อีกก็ตาย
ภูเขาไฟระเบิดสวัสดีทุกคนีด้วยนะฮะวันนี้นะฮะเราอยู่ในแมปทำให้ทุกคนมีความสุขนะฮะ
สวัสด
ผมมาอยู่กับผมไอนะฮะ
อีติดเชื้ออีกแล้ว
อิดจะเข้าไปติดเชื้ออะไรนักหนาเนี่ยไอตอน intro ทำผมก็เข้าไปแล้วผมเข้าทำไมมามีความสุขกันเพื่อผมโดนลุมตีไอพวกไม่มีความสุขมันตีผมมาดิมาดิไอพวกไม่มีความสุขทุเรศทุเรศหน้าแปลกตูดใหญ่
เข้ามานี่สิ มานี่นะ ไม่นะ
ผมตาย ไอผมยังไม่ตายเหรอ ใช่ผมตายแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะ ตรงนี้มีคนมีความสุขตายซะสิ โอ้ไม่นะคนมีความสุขพวกคนมีความสุข
เอ้ยมีคนมีความสุขเยอะมาก
ทำไมมีแต่คนมีความสุขเนี่ย โอ้ไม่นะ
ฆ่ามัน
ผมมีความสุขผมมีความสุขไม่นะ
ไม่นะพี่ไอ้
อิดอยู่ไหนมามีความสุขกับพี่หน่อย คนที่ไม่มีความสุขมานี่มาแล้วก็กอดมันเอาไว้กอด
ทุบไอ้โดนคนมีความสุขค่ะไม่นะอีจะไม่ยอม
สวัสดีนายยังมีความสุขไหมเพื่อนผู้หญิงคนนั้นก็ช่วยนายไม่ได้แล้ว นายมีความสุขไปแล้วล่ะโอ้อยากมีความสุขด้วยกันไหมคุณผู้หญิงผมก็จะพาคุณไปมีความสุขนะในนรก ลงมาไปเลยคุ
แกจะต้องโดนจับ
ณลงไปเลยนะฮะตอนนี้อ้าวเขาตกลงมาตายเพราะโดนหินทับตายเหรอ โอ้แล้วผมก็แบบมีความสุขสุดๆจนผมกระโดดเด้งดึงโอ้ไม่นะหินโอ้ไม่นะหินผมยังอยากมีความสุขและไม่อยากลงนรก โอ้มันก็ไม่ทับตายนี่นะ มามีความสุขกันมามันมีความสุขกัน
เอ้ยไม่
ตอนนี้อิดอยู่ไหนอะ
อีกไม่มีความสุข
อิดก็อยากมามีความสุขกับพี่ไหมล่ะเพราะวันนี้เราจะทำให้ทุกคนมีความสุขไงล่ะ มามีความสุขกันเถอะนินจาบ้าบิน ผมเรียกทำไมผมเรียกเขาชื่อเขานินจาบ้าบิน มาจากไหน
นินจาผ้าบินมาจากไหนอะ
โอ้นินจานายหายไปไหนแล้วหายตัวกันเร็วจัง แล้วก็กระโดดขึ้นไปเลยนะฮะ โอ้นินจาบ้าบินนะอยู่นี่นี่เองนินจาบ้าบินนายเป็นแล้วนายมีความสุขแล้วตอนนี้นะฮะเราหลงทางกันนะฮะโอ้เราพลัดหลงกัน ชูป้ายหาเสียงเบอร์หนึ่งนะฮะกาเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่ง
กาเบอร์สองกาเบอร์สองดีกว่าดีกว่า
โอ้ผมโดน ไม้ช็อตจูตาย
<laughs> เล่นอะไรเนี่ย
มีความสุขใช่ไหมมีความสุขมากใช่ไหม มีความสุขมากใช่ไหมมีความสุขจนแหลก ผมตก มีความสุขอิด เราไปกันก่อนดีกว่า โอ้ไม่นะมันกำลังมีสั่น
พี่ไออีรู้สึกว่าอิดยอมแพ้ในการเป็นคนไม่มีความสุข
อะไร ไม่อิดอย่าอิด ไม่ อิดเราต้องเป็นคนมีความสุขนะ
แล้วต้องมีไม่มีความสุขด้วยกัน
ไม่นะอิดไม่นะ
เราต้องไปมีความสุขไปด้วยกัน
แล้วพื้นมันก็สั่นนะฮะโอ้ไม่นะภูเขาไฟกำลังจะระเบิดเหรอ
เฮ้ยไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
ตอนนี้ภูเขาไฟระเบิดแล้วฮะตูมทุกคนไม่มีความสุข
ย้ายแมปย้ายแมป
ตอนนี้นะฮะผมรู้สึกว่าทุกคนที่มันมีความสุขเนี่ย มันจะต้องหายไปจากโลก เข้าใจไหมอิดไอคนหน้ายิ้มเหรออ๋อ มันมีความสุขแบบหน้าบึ้ง อันนี้มันมีความทุกข์แบบหน้าบึ้งตึงนะฮะเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันดีกว่าโอ้ข้างหน้าเป็นตำรวจเหรอ เราต้องทำยังไงถึงจะผ่านไปได้ฮัลโหลเราต้องรีบไปนะรีบไปเร็ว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 ตอนเนี้ยเราจะต้องไม่มีความสุขนะฮะใช่ไหมเพื่อนเราห้ามมีความสุขอ๋อผมโดนเลเซอร์สีแดงผ่าตัวตายทนไม่ได้แล้วกับร่างมนุษย์ งี่เง่านี่ผมจะเป็นคนมีความสุขจังเลย
อย่านะพี่ไอ
มีความสุขจังเลยคุณผู้หญิงฮะอยากมีความสุขกับผมไหม
อย่า อย่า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 
รัดคอไปเถอะโอ้ถ้าอ้าว
ไม่นะ เอ๊พี่ไอเป็นคนที่กาก
แป๊บนึงทำไมผมตายเฉย
คุณคือพี่ไอถูกคุณผู้หญิงดันเข้ามาในรังแห่งความ ไม่
อยากมีความสุขจังเลย ผมอยากมีความสุขจังเลยคุณอิด
คนเพื่อนช่วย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 หน่อยไอ้
คุณอิด โอ้ไม่นะ ผมโดนคนมีทุกข์ ไอ้
อิดมีทุกข์สุดๆเลยกับพี่ไอเนี่ยมีทุกข์มีทุกข์มีทุกข์ก็ต้องตี
ผม ไอ้ไปปลดทุกข์สิไปขี้สิ
หวน
อย่ามาไอ้
เอ้ยคนยิง
ผมล้มแล้วผมล้มจะตายจะตายผมจะตายผมจะตายเรา
อ้าว อิดเผลอมีความสุข
อ๋อไม่นะทำไมทุกคนลุมฆ่าผมหมดเลย
อิทรยศเพื่อนฝูงอีจะฆ่า
สวัสดีเพื่อนอยากมีความสุขกันด้วยไหม
มัน อีจะฆ่า อีจะฆ่ามันอีจะฆ่ามัน
ทุกคนไอ้มัน
อีจะฆ่ามัน อีจะฆ่ามัน
ไอ้นูบหัวเหลืองขี้แตกไอ้ เข้าไปเลยนูบหัวเหลือง
เข้าไปในความมีความสุข
เข้าไปสิเพื่อนดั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 นตายตายไปให้หมดตายไปให้หมดพวกคนไม่มีความสุข
ตายดิ ตายตายตาย
เราเป็นสังคมที่ต้องมีความสุขนะทุกคนเราต้องมีความสุขเย
ไอ้พวกคนหน้าบึ้งตึงแกจะต้องตายเฮ้ยเข้าไปมีความสุขซะ
้ ดูหน้าผมสิผมมีความสุขอ้าว ผมตาย ผมโดนใครยิงตายเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เราก็มีความสุขกันอีกนิดนึงนะฮะ ก่อนที่จะจบคลิปภายในวันนี้ ผมมีป้ายความสุขด้วย เชียร์ความสุขจงเจริญ ความสุขจงเจริญ ความสุขโอ้ไม่นะ ไอ้พวกคนมีทุกข์มันมาไล่ฆ่าผมละสำหรับวันนี้นะ คลิปนี้ก็คงจะต้องจบเพียงแค่นี้ฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ มามีความสุขด้วยกันมา
มามีความสุข
แล้วคลิปนี้นะฮะ ก็จะจบภายใน 3 2 1
2 1